พระเจ้าทรงชำระคุณให้พ้นผิดแล้ว ใครจะฟ้องคนที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้ พระเจ้าทรงทำให้พวกเขาเป็นคนชอบธรรมแล้ว โรมบทที่8ข้อ33 ฉันชอบดูพระอาทิตย์ขึ้นมาก ช่วงปลายปีที่ผ่านมา ฉันและสามีพาลูกๆไปเที่ยวภาคเหนือ พวกเราขึ้นเขาไปดูทะเลหมอก และดวงอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า มันเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่าอย่างมาก ภาพของท้องฟ้าที่สลัดเสื้อคลุมแห่งราตรีทิ้งไป เพื่อสวมกอดแสงสว่าง และความมืดมิดก็ถูกกลืนกินไปด้วยแสงสว่าง วันนี้ดวงตะวันแห่งความยุติธรรมกำลังฉายแสงขึ้นในชีวิตของคุณแล้ว พี่น้องที่รัก พระคริสต์ทรงกำลังปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระ จากความอับอายในอดีต จากถ้อยคำแห่งความตายที่เคยถูกสาปแช่งใส่คุณ จากเสียงแห่งการปรักปรำที่คอยหลอกหลอนความคิดของคุณ พระคริสต์ทรงปลดปล่อยคุณ และพระสุรเสียงของพระองค์นั้นทรงพลังยิ่งกว่าเสียงของผู้ที่คอยจ้องจับผิดคุณ นั่นหมายความว่า ความอับอายไม่มีอำนาจเหนือคุณอีกต่อไป อดีตไม่ใช่ผู้กุมอำนาจในชีวิตของคุณ คุณได้รับการชำระจนสะอาด ขาวสะอาดดุจหิมะ และบริสุทธิ์หมดจด พระเจ้าทรงเป็นผู้ประทานความยุติธรรมให้แก่คุณ อย่าปล่อยให้ตัวเองถูกบั่นทอนด้วยคำพูดกล่าวหา คำนินทา หรือคำหลอกลวง ในเช้านี้ ขณะที่สรรพสิ่งกำลังตื่นขึ้น ดวงตะวันแห่งความยุติธรรมก็ได้ฉายแสงขึ้นในชีวิตของคุณแล้ว คุณคือการอัศจรรย์